ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมที่ได้รับ buff ฟีเจอร์จากการที่ตู้กาชาของเขาเนี่ยกลับมานะครับผมสำหรับเจ้าโกเทนครูสร่างไซยะสามตัวนี้นั่นเองนะก็เสียงรถผ่านอีกแล้วใช่ไหมทุกคนเข้าใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็ในตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันเนี่ยยังค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเป็นสีแดงฟิวชั่นที่เก่งกว่า เอ่อพูดได้ดีไหม <laughs> เป็นฟิวชั่นที่เก่งกว่าตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมาใหม่ด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่ผมมองว่ามันมันอยู่ยาวนะสำหรับเจ้าโกเทนครูสมาเล่นได้หลากหลายทีมให้บิซย่าก็ได้ฟิวชั่นก็ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของมาจินบูซาก้าก็ยังได้นะครับแล้วก็เป็นสีแดงด้วยที่สีแดงเก่งๆเนี่ยมีค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับผมก็ถ้าใครอยากเล่นก็ต้องไปตำกันแล้วแหละสำหรับเจ้าโกเทนครูสอืมแต่ก่อนที่จะไปตำเนี่ยผมเดี๋ยวว่า เดี๋ยวผมอะไรอะคือผมจะมารีวิวให้ดูก่อนว่าหลังจากที่มัน แบบตัวละครมันมาแล้วแล้วมันก็เพิ่งกลับมาได้ buff ฟีเจอร์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าโกเทนครูสนะครับผมแบบเอาง่ายๆเป็นการประกอบการตัดสินใจเพื่อนๆว่าอยากสุ่มตู้นั้นดีไหมนะไอ้ตู้นั้นที่ว่าเนี่ยก็เป็นตู้ใหม่นั่นเองนะผมเป็นตู้ใหม่ที่อ่าที่เพิ่งมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาดูใน news ให้นะครับผมตู้ใหม่ที่มา เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนแล้ววะทุกคน ดีนี่อันนี้ป้านี่ตู้นี้นะครับผมแต่ผมมองว่ามัน มันเกลือหน่อยนะมัน เขาเรียกว่ามันเกลือมันมันไม่ได้เกลือมันมันเรียกว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้วก็โอกาสที่จะได้โกเทนครูสเนี่ยน้อยนะครับผมแต่ว่ามันก็ทั่วไปนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับโกเทนครูสก็คือเอาง่ายๆเหมือนตอนตัวมันมาใหม่ๆเลยนะสำหรับ ศูนย์จุดศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัวใหม่อย่างโกเทนครูสเอ้ยไม่ใช่ตัวใหม่แล้วตัวเก่าแต่เอามา rerun ใหม่นะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวทีมที่จะนำไปเล่นก็คือทีมของ Fusion Warrior นะครับผมแล้วก็เอาตัวที่ไม่ได้ไม่ค่อยได้แบบทุกคนที่จะเอาไปเล่นนะครับผมก็คือตัวนี้นั่นเองนะสำหรับเจ้าเบจิต้าและก็โกคูที่ฟิวชั่นเป็นเบจิโต้ในเกมได้นะผมเป็นซูเปอร์เบจิโต้นั่นเองนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าโกจิต้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโกจิต้าเนี่ยเซนใครมาแล้วเก่งมากๆผมมีแค่เจ็ดดาวแต่มันแบบ โคตรเก่งนะครับทุกคนแบบโคตาระเก่งนะแล้วก็ในส่วนของโกเดนคูดแน่นอนตัวพระเอกของเราในวันนี้เราจะโชว์พยายามจะโชว์ให้ได้มากๆนะครับผมสำหรับโกเดนคูดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจว่าจะแบบ ต้องพยายามเปิดหาไหมแต่สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยมีไว้สามดาวก็ไม่เสียหายอะไรนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยยัดดาวตะเกียงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหาหาได้ง่ายๆนะครับผมก็ equip แรกที่ผมให้กับโกเดนคูดไปก็เป็น equip สาย blast นั่นเองนะก็คือ blast เต็มๆไปเลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกัน blast ด้วย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม equip ถัดมาก็จะเป็น balance นะครับผมเป็นการเพิ่มการโจมตีหมัดและ blast แล้วก็ป้องกันหมัดและ blast แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อีกคลิปถัดมาก็จะเป็นเน้นสายหมัดให้เพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเราเน้นเน้นสาย buff ไปแล้ว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอีก สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสายหมัดไปด้วยแล้วกันนะแล้วก็มี ultimate เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พื้นฐานพลังชีวิตเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็มีการบวกของหมัดหมัดแล้วก็ blast ป้องกันด้วยนะครับผมก็โกเทนครูตัวนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเล่นได้ดีเลยแหละแล้วก็บวก buff ฟีเจอร์เนี่ยน่าจะแรงโคตรๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันใน พี วี พี กันอีกทีนะครับว่าเจ้าโกเทนครูเนี่ยจะเป็นยังไงนะสำหรับการที่ตัวมันผ่านมากี่เดือนแล้วก็ไม่รู้นะก็ผมมองว่ามันก็โอเคอยู่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันใน พี วี พี กันดีกว่าลุย มาทุกคนเกมแรกของเรา ในวันนี้นะครับผมก็ เจออืมเจอเกือบคล้ายๆฟิวชั่นอยู่นะเมื่อกี้มองมองดีนะเขาแถบมองตัวละครเขาอยู่ หมัดเดียวพอหมัดเดียวพอหมัดเดียวเลือดเด้ง เป็นไงล่ะ มาครับการเขียวเรารีเกตด้วยนะชิวๆไป มันต้องมีคนหนึ่งเจ็บตัว ผมโอ้โหผมบอกเลยหายไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้วให้ภาพมันเล่าเรื่องแทน โอ้โหบิสโกฮัง อื้อหือ โอ้โหกดการ์ดก็ไม่ติดโอ้ผมนึกว่าจะกดการ์ดติดเนี่ยเพราะว่าค่า cost การใช้การ์ดหมัดเราเนี่ยน้อยนะทุกคน ก็เมื่อกี้เลยจะลักไก่แบบว่ากดการ์ดหมัดแต่มันกดไม่ได้ไง ก็เลยอดไปก่อน โอ้ย มัน อ้าวแล้วเขาไม่หลบเหรอเฮ้ยเขาไม่หลบเหรอเขาไม่มีเกณฑ์หลบวะผม แต่ไม่รู้ผมได้แล้วอ่าแล้วก็ออกเลยครับเกมแรกก็ จี จี ครับผมเดี๋ยวไปเจอเกมถัดไปดีกว่า เกมถัดมาครับผม อันนี้เจออะไรเจอฟิวชั่นเลยนี่ไงเพราะผมมันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เวลาผมหยิบ หยิบฟิวชั่นมาใช่ปะมันก็จะเจอฟิวชั่นเหมือนกันทุกคนเคยเป็นเหมือนผมไหม แบบเราหยิบฟิวชั่นมาปุ๊บทีมฟิวชั่นนะแล้วอีกทีมก็จะแบบสุ่มจับคู่มาเพื่อหยิบฟิวชั่นมาเหมือนกันผมลังงงๆว่าจะทำอย่างนี้เพื่ออะไรจะให้มามาวัดกันหรอว่าฟิวชั่นใครแข็งแกร่งที่สุดนี่หรอ โอ้โห โอ้โหแต่เอ้ยแต่ผมมีสีฟ้าไงต่อยมาดีขอให้มันต่อยเข้าๆหน่อยเถอะ เปลี่ยนหนีเลยไม่น่าท้า มันเปลี่ยนหนีอ่ะแต่ผมก็เปลี่ยนหนีเหมือนกันเอามาดิ แน่นจัดโกเทนครูส buff ฟีเจอร์ buff ฟีเจอร์เนี่ย เกือบ อ๋อน่าผมรู้น่ะ คือ buff ฟีเจอร์เนี่ยถ้าเท่าที่ผมจำได้เนี่ยมัน เอ่อ โอ้โห มีการฟ้าวมันไม่น่ามันเขาเรียกว่าอะไร buff ฟีเจอร์มันไม่น่าจะ buff แค่ โจมตีอย่างเดียวนะหมายถึงว่า buff การการโจมตีหมัด blast หรือว่าแบบเอาง่ายๆมันไม่ได้มีแค่ buff damage อะทุกคนมันน่าจะมี buff ป้องกันด้วยเล็กนิดนึงอะอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคเขาจะต้องการที่จะกดการ์ด ultimate ชนผมนะครับผม ฮึบ ไม่น่าฮึบก่อนเลยฮึบก่อนเป็นเงี้ย เอ้า ผมนึกว่าจะได้เมื่อกี้หมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ เห็นมันแบบว่าบินนานๆหน่อยนึกว่ามันจะแบบว่ากะกดการ์ดหมัดไปแล้วต่อได้โอ้แต่ไม่เป็นไร อ่า แล้วผมมีหมัดไง อ้าวนายต้องเลือกแล้วว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปวะ ไม่เปลี่ยนมาไม่เปลี่ยนสีเหลืองมาแบบนี้ต้องเลือกแล้วว่าใครจะอยู่ใครจะไป โอ้ยแต่เขาจะตุยตัวสีเหลืองถ้าสตันก็รู้เรื่องอะ ตามคำขอ แล้วเขาต้องเปลี่ยนแน่นอนครับผมฟึบเปลี่ยนมา สวยสวย มาครับได้เหลือสีเหลืองแบบนั้น อือหือตอนตอนแรกผมจะกดการ์ดเขียวนี่ไงผมเอ้าแล้วกลายเป็นดอกคอมโบสวยเฉยตอนแรกผมจะกดการ์ดเขียวเว้ยทุกคนฝ่ายัดเลย แบบนี้อือหือหายโอเค โกจิต้ามันแรงจริงครับผม มาครับ
同じサイヤ人なら分かっているはずだ。
แล้วผมปัดไม่ไปได้ยังไงอะที่ผมเงียบๆเมื่อกี้คือจะโอ้โห มันปัดไม่ไปได้ยังไงวะ งงอ่ะ อือหือ Quick Attack อีกแล้ว อีกแล้วโอ้โห แล้วผมหลบจะได้ perfect หรือเปล่า เอาค้างเอ้า สรุปจะโอ้โหค้างแล้วก็ได้ perfect ไม่คันไม่เหมือนเหมือนไม่ทันได้ตั้งตัว เปลี่ยนมาดิ เปลี่ยนมาดิสีเขียวอ่ะ โอ้โหมันเปลี่ยนจริงว่ะทุกคนโอ้ my god โอเคอ่าว่าแล้วครับผมว่าแล้วครับ stun ไหม เออมันไม่ stun วาย เข้า quick attack บ่อยจังอะ แถบไหมน่ะ เอ้ยอ้าวโดด ฮะ <laughs> ตุยไหมอือหือนิดเดียวอีก โอ้โหแล้วเขาโดดเขาไม่โจมตีมาเอ้ย มันเป็นไปได้อย่างไร แล้วเขาเปลี่ยนสีฟ้าแน่นอนโอเคผมก็เปลี่ยนหนีเลย ไม่เป็นไรครับผม ชิวๆไปสไตล์เรา ถึงแม้จะโดนแบบว่าอัดนุ่มๆ แต่เรายังมีการทำลายการ์ดเขาอยู่นะ ทำลายการ์ด หมดดิผมบอกแล้วหมด Quick นั่นไงว่าแล้วยังไงต้อง Quick Attack มาดิ เอออย่าเพิ่งเปลี่ยนนะเพื่อนโอเคสวย แล้วผมมีต้านโคเชนแบบพิเศษยังไงล่ะมาดี เขาน่าจะต้องปล่อยเบจิต้าตัวนี้นะผมว่า อืมเพราะว่าเบจิต้าตัวนี้ให้ buff support เอ้า ทำไม ดราก้อนบอลผมไม่ถูกทำลายวะ โอเคนี่ไงผมว่าแล้วผมว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมี Quick Attack อีกแต่ว่า ไว้ก่อนนะไอ้ Quick Attack เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าแล้วเราได้ฟิวชั่นแล้วด้วยนะครับผมแต่ผมว่าผมมองว่าผม ต้องเปลี่ยนวะ โกลเด้นคูดล่ามัน สวย โอเคแล้วเดี๋ยวเขาฟื้นมาเป็นสีฟ้า โกลเด้นคูดเราก็ต้องเจียมเจียมตัวหน่อย เจียมตัวนั่นเอง Quick อีกไหม Quick Attack อีกไหม นั่นแหละครับผม รู้รู้ทรงนี้จะเข้ามา Quick Attack แล้วผมโดดได้ยังไงวะหน้าช็อตนั้นน่ะ เฮ้ยตัวผมมันโดดทำไมอ่ะ โอเคสวยงามมากแล้วเราเหลือแต่สีฟ้ากับเรา และเรากดเมนะผมได้จบไหมเนี่ยโกลเด้นคูดวันนี้ ขอสักเกมหนึ่งได้จบสวยๆ พอเขาจะถอยไป Quick เดี๋ยวเรารอจังหวะดีๆทุกคนเขาจะถอย Quick Attack เราก็เตรียมกดการ์ด ultimate อ๋อแล้วอะไรอ่ะแล้วทำไม Quick Attack มัน มันนี่ดี ให้จบท่าสวยหน่อยก็ไม่ได้เหรอวะ โอ้นิดเดียวเองจะโชว์โกลเด้นคูดแต่ไม่เป็นไรทุกคน โอเคชนะก็ถือว่าชัวร์ ก็เดี๋ยวไปเจอกันเกมถัดไปดีกว่าครับผม จี จี ครับ มาครับเกมต่อมา อุ้ย ทีมอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าน่าจะเดือดน่าดูโอเคเขาแทบใจเย็นๆครับผม โอ้ยแล้วเขาโจมตีมาเลยได้เล่นนะ ถ้าโจมตีมาเลยเนี่ยผมจะ แล้วเขาอยู่โจมตีทำไมอ่ะเพื่อนทำอะไรอ่ะนายพยายามจะทำอะไรเพื่อน อ๋อจะเปลี่ยนสีฟ้า แล้วยังไงวะ เดี๋ยวเราขอเร่ง ความแรงของเจ้ากูจิต้าบลูก่อนแล้วกันโดยการกดการ์ดให้ครบ ห้าถึงหก ใบนี่แหละ มันก็จะได้ทั้งความแรงการโจมตีแล้วก็ ความแรงของการ์ด ultimate เราเลยนะทุกคนอ่านี่เต็มละ อือหือ เราบิวอัพ เต็มเต็มแล้วแล้ว tap ไหมรอบนี้ไม่ tap ครับผมโอเคสุดยอด ขนาดรู้ว่าเขา tap นะเหมือนเขา tap หลอกให้เราตายใจว่าเขาจะ tap ได้ อย่าพลาดนะอย่าพลาด tap มาโดนผมนะผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะแบบว่า dab โชว์อะ dab ปุ๊บแล้วก็เตะคออะ อย่าพลาดแล้วกัน อ่ะแล้วผมได้ไงอุ้ยผมเกือบกดเมลแล้วด้วยเมื่อกี้ โจมตีมาไหม tackle หรือเปล่า โอ้ถ้าเขาลดคีย์เราขนาดนี้เขาน่าจะ tackle ผมว่า สามศูนย์ สลับ อีกทีสวย โอ้ยก็แรงอยู่นะเนี่ยและผมมีต้าน cover change แบบพิเศษยังไงล่ะเพื่อน มีจั่วการ์ดเร็วด้วยชิวๆจัดกูจะโอ้โห โอ้โหแล้วพลังชีวิตเต็มไอ้บ้า นั่นไงนั่นไงผมเกือบกดหลบและโดนดิ นี่ไงโดนแข้งฟาดไปที่คอผมบอกแล้ว และผมกด ultimate ยังไงล่ะไม่รอดครับผม ตัวใหม่อะไรมันจะเก่งกว่าตัวเก่าวะบอกทีดิ ตัวเก่ามาได้เซนใครอะ มาดิ บึ้ม นั่นแหละครับผมตามสูตรไปแล้วหนึ่ง แถบไหม ไม่แถบผมกะโดนรอบสองถ้าโดนรอบสองนี่มันโดนผมแน่ แน่หมดเหรอหมดเหรอ สวยครับ ยัดเลยครับผม ทำอะไรพี่ เคอเดี๋ยวนะเขาเขามีหนึ่งชีวิต อีกเอ้ยหมายถึงว่าเหลืออีกหนึ่งชีวิตโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปที่ ไม่ใครก็ใคร น่าจะต้องเปลี่ยนไปที่โกทินคูดก่อนความคิดผมตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเจ้าโกคูเบจิต้าลงมาหลบซ้อนอีกที นั่นแหละ จะปัดหลบแต่มือไปกดโดนกายเขียวทีนี้ไม่หลบเลย โอ้โหแบบนี้เราเสียฟรีหนึ่งตัวครับผมได้เกมมันเดือด มานี่ดิ มีต้านครบนะครับเปลี่ยนมาดิ นายจะเอาตัวไหนอยู่อ่ะ นายจะเอาตัวไหนอยู่อ่ะ โอ้เขาต้องเปลี่ยนละ นั่นแหละครับผม นายจะเอาตัวไหนอยู่จะเอาตัวไหนไปก็บอกมาแล้วกัน กายเขียวโอ้โหแน่นจัดครับผมสำหรับบิสโกฮังไอ้บ้าเอ้ยทำไมมันแน่นจังอะ แต่เราก็จั่วการ์ดเร็วอยู่นะสำหรับโกเทนครูสถึงแม้เวลาจะผ่านมา สักพักหนึ่งแล้วนะต้นโกเด้นโกโกโกเด้นโกเทนครูสนี่เป็นตัวที่เร่งต้นเกมได้ดีมากนะอย่าการ์ดฟ้าโอเค ไม่การ์ดฟ้าแบบนี้ก็เสร็จโจรนี่ครับผม อย่า โอ้โห เฮ้ย ถ้า ultimate มานี่โกจิต้านายต้องรับไว้หน่อยเอ้ยโกจิต้านายจะรอดปะวะ เพื่อนรอดเถอะ ถ้านายรอดเราให้ยี่สิบ อุ้ยรอดรอด ยัดเลยโดดเลยโอ้โห เดี๋ยวนะเขาไม่โดด แล้วโกจิต้ามันแรงอะไรก็เอ้ยอืมผม quick attack ทันครับผม เราจังหวะสวยสวยครับมาดิเกือบหลับ ผมเกือบหลับแต่ผมกลับมาไงทุกคน โอ้ทุกคนเป็นไง ผมบอกเลย อือหือ ตอนนี้ผมมือผมแบบ พลิ้วจัดอะ ผมเกือบหลับอะ มาครับผมทุกคนเกมสุดท้ายของเราในวันนี้นะก็ผมรู้สึกล้ามากๆวันนี้ก็ขอเล่นแค่ห้าเกมพอแล้วกันนะทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะลงวันไหนนะ แต่ก็จะพยายามลงให้เร็วแล้วกันนะทุกคนก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างตัดอีกแล้วนะครับแต่ว่าก็โอเคเดี๋ยวจะจะพยายามเอ่อหาแว็บเวลาว่างๆมานั่งตัดให้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนะ มันก็ไม่ได้ตัดอะไรเยอะหรอกแต่ว่า มันก็ต้องคัดให้มันสั้นๆเดี๋ยวคุณผู้ชมจะต้องไอ้นี่เยอะไง ผมกดแบบสวยงามมากแล้วกดได้ยังไงก็ไม่รู้เมื่อกี้ก็ยังพูดอยู่เลยไม่ได้ฮึบด้วยแบบพอกดไม่ตั้งใจนะมันจะกดเทพมาก อ่าอะไร Perfect Vanish เป็นของผมยังไงล่ะ มีต้านครบอยู่ไหม สวย drop โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วเขารู้ทันว่าผมน่าจะไม่ drop เมื่อกี้ถ้าไม่โดนล็อกการ์ดเขียวนะผมว่าผมน่าจะไปต่อเลยหมายถึงว่าแบบกดการ์ดเขียวแล้วไปต่อ แต่อันนี้ผมโดนล็อกไงก็เลยว่ามันไอ้นี่นิดนึงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร combo ไม่ต่อเนื่อง โอ้โห แล้วเขาเบจิโต้บูเขาน่าจะรำเรายาวๆเดี๋ยวผม เปลี่ยนไปที่โกคูเบจิต้าดีกว่าวะ เพราะว่าให้ตัดการ์ด ไปแล้วกันตอนนี้มันยังมี buff ทำลายการ์ดอยู่แต่เพราะผมน่าจะหมดแล้วแหละมั้งเนี่ย มันต้องหมดได้แล้วเนี่ยนั่นแหละครับผมทำลายการ์ดไป โอ้โหมีต่อด้วยได้ดิได้เล่น หมด มันไม่มีต่อหรอกมันหมด สวย โอ้โหโดดด้วย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบดีแบบนี้ เปลี่ยนเขียวมาไหม โอ้ยน่าจะเวลาเปลี่ยนไม่ทันแบบนี้หวานเจี๊ยบเลย มาดิ มาดิมาดิ เกมเร็วอีกแล้ว <laughs> เกมท้ายพอเกมท้ายแล้วเกมเร็ว
楽しませてくれよ。
เอ้ยกดผิด <laughs> กดผิดผมนึกว่าการ์ดเขียวมันเป็นแบบว่าการ์ดเขียวยืนแอคไงแต่ไม่ใช่การ์ดเขียวมันการ์ดเขียวแบบพุ่งโอ้ my god ลืม โอ้ยไม่ได้เล่นโกคูเบจิต้านานลืมเลยทีนี้ทุกคนขออภัยจริงๆเมื่อกี้ step เมื่อกี้ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดการที่กดการ์ดเขียวไปแบบนั้นอ้าว เปลี่ยนสีแดงมาแน่นอนผมว่าการันตีเปลี่ยน บอกเลยอือหือผมนึกว่าจะตุยเลยโอ้โหแล้วเขายัดมาเลยวะ ผมน่าจะปล่อยปล่อยไปก่อน แต่เขายังไงน่าจะต้องโดนการทำลายการ์ดของเรา โอเคแล้วเขากดเพิ่มมาผมน่าจะต้องปล่อยเบจิโต้ตัวซูเปอร์ซูเปอร์เบจิโต้ เพราะว่าสีแดงเนี่ยเราน่าจะรับมือไหวใน late game อยู่แล้วนะแล้วก็พลังชีวิตเขาก็เหลือไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแล้วนะ น่าจะไหวชิลอยู่แล้ว โอ้ชิลๆไม่โดนแรงไง นี่แหละนี่คือโอ้โหเขามีการเขียวนะเนี่ย โอ้โอ้ ผมถามจริง ผมถามจริง โอ้โหหลบปุ๊บกดการ์ดบลัสเอ้ยกดกด อาร์ อาร์ ปั๊บโอ้โหแล้วเขากดหมัดโอ้ย ผมเดาหมัดมาตลอดแต่ว่าพอผมเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นบลัสเขาก็กดบลัสเขาก็กดหมัดกันคืออะไรครับเนี่ยโอ้แล้วเขามีไอ้นี่ด้วยอ่ะ ต้าน endurance เราไม่มีลบ buff หรอวะ อ่ะสวยดิ ขออีกสักสองสองใบอ้าวแบบนี้เกมพลิกได้นะเนี่ยทุกคน ผมต้องอย่าพลาดผมต้องอย่าพลาด โกเทนครูสได้โชว์เท่านี้แต่ว่าโกจิต้าได้โทรได้โทรอะไรได้โชว์อย่างหนัก นะครับผมก็ น่าจะ ผมว่าผมพลิกเกมได้ว่ะถึงแม้ผมจะแพ้สีแต่ว่าโกจิต้าน่าจะโอ้โหแรงจริง กด main เลยครับผม เขามีการ์ดเขียวใช่ไหม ผมว่าเขามีการ์ดเขียวเว้ยดูดูดู นั่นแหละผมผมว่าแล้วว่าต้องมีการ์ดเขียว โอ้โห แต่ถ้าเขาการ์ดฟ้าเราไม่ตุยเนี่ยเรามีสิทธิ์ comeback ได้เลยนะผมบอกก่อนตุยไหมเนี่ย ยังอยู่ผมยังอยู่โอเคสวยงามผมพร้อมโอเคสวย แบบนี้ ได้จบสวยด้วยหรือเปล่าทุกคน comeback อีกแล้วครับผม comeback อีกหนึ่งเกม แล้วก็น่าจะจบสวยรวยกระเช้านะครับผมก็ยังไงวันนี้เนี่ยผมฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้จริงๆสำหรับโกเทนครูสก็ลองไปตัดสินใจเอาดูว่าทุกคนอยากจะเปิดหรือเปล่านะครับผมก็ยังไงวันนี้ผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมไปแล้วทุกคนลาไปก่อนแล้ว